โอเคไหม
สามสองหนึ่งไป
โอเคอ่ะพี่การวันนี้แบบว่ามาเรียกว่ามาพร้อมเคลียร์ทุกอย่างเรื่องราววันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับในรายการ
ก็เรียบร้อยดี ดีค่ะ
อ่ะพี่การถามเรื่องลูกก่อนตอนนี้น้องเสือกลับมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็มีความสุขดี <laughs> ตอนนี้ก็โอเค
อืม
เขาก็ยังไปมาอยู่อะนะคะ
อืมถามลูกชายไหมคะว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเออเขาต้องกลับมาหาเราแล้วล่ะ
ไม่ มันกลับมาเพราะว่ามันเป็น จริงๆมันไม่ได้กลับนะวันนั้นนะแต่ว่ามันเป็นเหมือน feel แม่ลูกอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็กลับมาโดยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย โดยไม่มีเหตุผลหรือเงื่อนไขอะไร
อืมตัวเขาไม่ได้แจ้งหรือติดต่อเขามาก่อนใช่ไหมตอนตอนนั้น
ไม่ไม่
วันวันนั้นเป็นวันอะไรคะพี่อาพี่การ
วันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดต้องขึ้นศาลเยาวชนใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การก็เรียบคือน้องเขาก็มากราบขอขมากันทั้งสองคนแล้ว แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วพอศาลลงลงบัลลังก์ไปอ่ะ ก็กำลังจะกลับแล้วใช่ไหมคะเพราะศาลก็นัดอีกวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา แต่ว่าอยู่ดีกันก็ไปกอดน้องกวาง แล้วก็บอกกระซิบน้องกวางว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอกวางเขารู้เหตุผลเขาก็ปลอบกันอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นดีกัน
อ
อืม
ื มเราดีกันอย่างนี้แล้วเรื่องคดียังไง
ก็เดี๋ยวถอนให้หมดนะคะ
อืมก็คือตั้งใจ
อ๋อก็คือพี่การ
อ๋อ
ถอนจะเคลียร์ทุกอย่าง
ใจอ่อนถอนคดีหมดทุกคดี
ถอนหมดค่ะ
กี่คดีคะพี่การคะ
อ๋อ
อืม เดี๋ยวนะ ประมาณสี่มั้งคะ
ของกวางกับของเสือใช่ไหม
ของกวางนี่น่าจะสอง ของน้องเสือน่าจะสี่มั้งคะ
อ๋อก็คือพี่การก็คือจะถอนทั้งหมดเลย
ถอนทั้งหมด
ตอนนี้
ก็คือถอนทั้งหก
อันอันนี้อันนี้
หกคดี
มองประมาณ เดี๋ยวนะ กวางน่าจะสอง เสือน่าจะสี่อะแหละค่ะ
อันนี้ยัง
สี่หรือห้าไม่รู้
อันนี้ถอนแล้วใช่ไหมคะ
จำไม่ได้ กำลังจะไปถอนค่ะ ประมาณไม่วีคนี้ก็วีคหน้า
อ่า
จริงๆพี่การย้อนกลับไปจำวันแรกได้ไหมครับ
แต่ว่าโทรบอกตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแจ้งไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ แจ้งไปแล้วว่า อันเนี้ยเดี๋ยวการจะถอนหมด ให้เขาเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
วันที่ลูกมาขอขมาคือเขาทำยังไงกันบ้างคะก้มกราบหรือยังไงคะ
ไม่ไม่เราขอตอนนั้นอยู่ศาลใช่ไหมคะ เขาก็มานั่งกราบตรงตัก อืม
จริงๆนะวิณวินาทีนั้นด้วยความที่เป็นแม่เราเราไม่ได้เจอลูกนานเราไม่ได้คุยพอเขามาก้มกราบตรงตักเราความคิดหรือว่ามีการพูดอะไรออกมาไหมครับ
ความคิดของการคือวันนั้นไม่ตอนนั้นคือไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกแต่แบบไม่ใช่อ่ะ นึกออกปะแต่พอแบบว่า มีกันอยู่เหลือแค่พ่อแม่ลูกเนี่ย มันถึงจะเป็นความรู้สึกจริง คือที่ผ่านมาขึ้นศาลเลยไม่รู้กี่รอบเนี่ย
อืม
เขาให้อยู่คนละห้อง
อ่า
อืม
อ่า
พออยู่คนละห้อง มันก็ไม่ได้มีฟิลที่เห็นหน้าลูก มันก็จะยิ่งโมโหเข้าใจปะ
อ่าอ่า
อืม
เอ่อ การก็บอกไปแล้วว่า ทำไมศาลไม่ให้
เจอก่อน
แบบ
เจอกัน
มันอยู่ในห้องเดียวกัน อะไรแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้เดือดกัน
อืม
ทางนั้นก็โกรธทางเราก็โกรธว่าแบบ ถ้าเกิดแม่กับลูก พ่อแม่ลูกเจอกัน มันก็ต้องมีอะไรที่มันซอฟต์ใช่ป่ะเออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้น้องเสือกับน้องกวางคือกลับมาอยู่บ้านยังคะพี่จัน
ยังไปไปมามาค่ะ
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นคือเคลียร์ใจกันยังไงบ้างพี่การพอเจอหน้าลูกแล้วอะค่ะ
พอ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 ก้มกราบเสร็จแล้วเรามีคุยอะไรกับลูกไหมครับ
ก็ น้องกวางเขากับน้องเสือก็พามากินข้าว กวางเขาเลี้ยง
อืม
<laughs> แล้วก็ ก็ขอโทษกันทั้งสองฝ่าย น้องเสือน้องกวางก็ขอโทษกันกับเสกเสกกับการก็
อืม
ก็บอกขอโทษลูกเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ปรับความเข้าใจกัน
อืม
ทั้ง
หลังจากที่เราสู้คดีมาพี่การคิดว่ามันจะมีภาพวันนี้เกิดขึ้นไหมครับตอนที่เราระหว่างเราสู้คดีมา ภาพที่ลูกมาขอเข้ามาเรามาเราคุยกับ
เขาเขาก็มากราบเฉยๆแต่ว่าคือถ้าคือมันเป็น ถ้าเป็นคำสั่งศาลนั้นยังไงก็ไม่มีนึกออกปะ
อ่ะเข้าใจ
มันต้องเป็นจากตัวเองอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าสมมติศาลบอกให้กราบสำหรับการอ่ะไม่ได้คิดว่าอะไรเลย
อ่ะ
แต่พอดีพอศาลลงบัลลังก์ปุ๊บอย่างเงี้ยกำลังจะกลับไปกอดกวางไปอธิบายว่าเรื่องวันนั้นเหตุเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นแหละคือเป็นความรู้สึกจริงของทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยก็เลยดีกันโดยไม่ต้องมีคนกลางอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือเหมือนได้เปิดใจกัน
ใช่ใช่
อืมจริงๆเรามีคำมั่นสัญญาให้กับลูกเราไหมว่าอะไรยังไงบ้างเพราะว่า
อืม
เราก็ได้ยินฝั่งพี่การให้ข่าวตลอดเวลาอย่างเงี้ยพี่การได้มีบอกลูกไหมให้อภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้อภัยการอโหสิกรรมให้ลูกทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ขออโหสิกรรมลูกด้วยเพราะการก็ต้องทำผิดมันทำผิดทั้งคู่แหละ
อืม
ไม่มีใครถูกทั้งทั้งหมดไม่มีใครผิดทั้งหมดมันก็ทั้งสองอะแหละ
อืม
อืม
อืม อันนี้คือน้องกวางกลับมาอยู่บ้านแล้วเสือ
ยัง
ยังยังค่ะก็ไปมาอยู่
เขาจะกลับมาอยู่ไหมคะพี่การ
มีแผนเออมีแผน
น่าอีกสักระยะหนึ่งประมาณสักสามเดือนค่ะเพราะว่าเขาเช่าคอนโดอยู่แล้วเขาก็ทำงานกัน
อืม
แต่ตอนนี้น้องเสือเขาก็มาเล่นคอนเสิร์ตละอย่างเงี้ย
มีมีถามลูกไหมช่วงที่แบบหายหายไปแบบลูกกินอยู่ยังไงความเป็นอยู่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่การ
การไม่ได้ติดต่อลูกเลยติดต่อไม่ได้
อืม
ไม่หรอกตอนที่เจอกันนะคะพี่การ
หลังจากหลังจากที่
อ๋อ
เอาที่เจอกันรอบเนี้ย
ก็คุยกันทุกวันค่ะ
เออในความ
เรา
โอ้
เป็นแม่เป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงสิคะการก็จะสั่งอาหารไปให้ตอนที่เขาอยู่แต่ตอนนี้เขาแบบคือทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
อย่างพอวันนี้กลับมาแล้วความเป็นแม่เราเปลี่ยนไปเยอะไหมจากวันนั้นที่
เข้าใจมากขึ้นไหมคะพี่การ
เออ
อืม
ยังไงบ้างครับผม
ก็ต้องปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กันทั้งคู่หรอก คือตอนนี้มันมันก็เพิ่งแบบว่า สดสดร้อนๆใช่ป่ะ ทั้งสองฝ่ายก็ต้องพยายามเข้าหากันทีละนิด อย่าไปเร่งไง
อืม
อย่าไปเร่งความรู้สึกหรือความคิดความอ่านอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปเร่งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติ
อืมแต่จากเมื่อก่อนคือพี่การนอนร้องไห้ตลอดตอนนี้คือ
ไม่ร้องแล้ว
อืม
นอนยิ้ม
ยิ้มแทน
นอนยิ้ม
นอนยิ้ม นอนยิ้ม
ทางทางทาง
จริงๆจริงๆในส่วนตัวของพี่การคือพอลูกกลับมาแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหนเพื่อให้ครอบครัวเหมือนเดิม
ก็เปลี่ยนแปลงไม่ไม่เป็นคนขี้เบี่ยงอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืมคือคือปรับปรับคนละครึ่งกับลูกอะเนาะ
ใช่ใช่
อย่างอย่างภาวะอารมณ์เรามันยังมีปัญหาอยู่ไหมคะพี่การเรื่องกินยาหรือว่าเรื่องอะไรอย่างนี้
การก็เลิกกินซึมเศร้ามาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
หมอไม่เห็นจ่ายให้ <laughs> ก็แปลว่าหายเพราะว่า
หรือว่าเราดีขึ้น
เพราะว่าการน่ะมีหมาแฮร์รอดไง
เอา
มันตามติดไง
เอา
<laughs> มันก็เลยทำให้แบบไม่ร้องไห้
เอาเอาเขาไม่ตามพิเศษแล้วครับแค่เราตกลงตามพิเศษ
อ่า
เปลี่ยนมาตามพี่การแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว
อืม
แล้วกับพี่เสกได้คุยไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างพอหลังจากที่สถานการณ์ครอบครัวมันดีขึ้นลูกกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่เสกเหรอคะ พี่เสกเขาก็ดีใจ เขาก็ คือเขาก็ไม่คิดไม่ฝัน คือตอนวันนั้นที่ออกจาก ที่กำลังจะออกจากศาลกันว่า การกลับแล้วนะคะศาลยกมือไหว้จะออกไปค่ะ ยังไม่ได้เซ็นรายงานเลย การก็เลยเดินมา
เออ
คือ คือการไม่เอาไม่โอเค คือไม่ดีกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ย พอกลับมา เพื่อเซ็นรายงานใช่ไหม แล้วศาลก็อ่ะนัดอีกทีนึงแล้วการไก่เกลี่ยวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา แล้วก็เซ็นเรียบร้อยกันหมด ศาลก็ลงบัลลังก์กลับไปละ
อืม
ก็เหลือแต่พ่อแม่ลูก
อืม
ก็เลยการก็ไปกอดน้องกวาง
อืม อืม
อืม
แล้วก็คุยบอกอธิบายไปว่าวันนั้นสาเหตุอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อื ม
แม่อยากจะบอกกวาง แต่เนี่ยคือเรามีเหตุผลเรามีอะไรเงี้ย พอเขาฟังเขาก็เป็นห่วงเราเขาก็ดีอย่างเงี้ย เขาบอกว่า แม่ ให้เดี๋ยวกวางหาหมออ่าจิตแพทย์อะไรให้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเขาคอยถามแขนหลุดเป็นเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยไหล่หลุด
อืม
อะไรคือเขาคอยเป็นห่วง อืม แล้วก็พาเรามาจับมาจูงมือเราเดินลงมาจากศาลแล้วก็ไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย
อืม
น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่การมีร้องไห้มากับการที่เขาแม้เขาจะไม่คุยกับเราเลยแต่เขาก็ติดตามข่าวสารแล้วก็มาจับเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยเรามีร้องไห้มาณวินาทีนั้น
อืมมีแต่ยิ้มดีใจ
อืม
อืม
แล้วก็ก็จูงมือเขาไปอย่างมีความสุข
มันเป็นความ
อืม
<laughs>
ปลื้มใจในในจังหวะนั้นใช่ไหมพี่
ใช่กวางใจดีมากเลย
เออ
<laughs>
อ่ะแล้วเสือล่ะครับผม
น้องเสือได้พูด
ได้เคลียร์ใจกันยังไงบ้างเพราะผมเรื่องราวของเสือค่อนข้างที่จะหนัก
เสือก็ เสือเขาก็ น้องเสือนี่ อ่ะยังไม่ใจดีเท่ากวางนะ
อืม
อืมเขาเป็นผู้ชาย
เออ ใช่ใช่เพราะว่า คือ กวางเขารู้เหตุผลแล้วไงเพราะว่าการการคุยใช่ปะล่ะแต่ว่าของน้องเสือเราจะค่อยๆเป็นค่อยไป ทั้งสองคนแหละค่อยๆเป็นค่อยไปยังไม่เร่งรีบ
ไอะอย่างเสือเองก็จะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องพี่กานต์ต้องเคลียร์เยอะไหมคะเพราะว่าก่อนที่เสือจะเข้ามาก็จะมีเรื่องของแหวนบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยพี่กานต์
อืม
เอาคืนไปหมดแล้วไง
อืม
เออ
อืม
เอาคืนไปหมดแล้ว เพราะว่าที่การไปเอามาก็อยากจะให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นจริงๆคนส่งมาให้การดู การก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงไปเอา ไม่งั้นเสกก็ไม่เชื่อการก็หาว่าคนส่งมาเงี้ย
อืม
คือการมาบอกเสกก่อนใช่ป่ะนี่มันเป็นอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าส่งแต่รูปให้เสกดูเงี้ย แกก็ต้องเอาตัวจริงมาให้ดูเพื่อที่จะพิจารณาว่า มันเป็นยังไง
ไม่มันมีก่อนที่ว่าเออ เอาขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะดีมหรือว่าแจ้งความพี่กานต์ด้วยบอกว่าเออไปเอาบัตรประชาชนเขาไปเอาแหวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การโพสต์ก่อนนะก่อนเขาไปแจ้งความว่า
เออ
เนี่ยของนี้มาเอาได้ละของ เออ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีเรียกไหมคะหรือว่าเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งซึ่งเห็นบอกว่าเอาพาเสือไปด้วยเนาะ
เขาไปแจ้งแต่ว่าการไปแจ้งก่อนไว้แล้วไงก็พอการไปเอาของบัตรประชาชนกับแหวนมาการก็ไปสอนอเลยแกก็บอกว่าเนี่ยการเอาอันนี้มา
อ๋อ
อ๋อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ใช่แล้วการก็มีหลักฐานใช่
ลงบันทึกประจำวันไว้ เออ
บันทึกลงบันทึกประจำวันการไม่ได้เอาไปเลยนี่การก็ไปแวะไปสอนอลุมพินี
เอาได้ว่า
อ่าแล้วได้เช็คไหมเพราะนางนางทางฝั่งน้องที่เขาไปแจ้งความเราแล้วคือเขาถอนหรือยังพี่กวางหรือว่าไง
การไม่รู้ค่ะ แต่ว่า
อ่ะเจ้าที่ก็ไม่ได้แจ้งพี่กวางพี่การเลย
การถามตำรวจเขาบอกเขาแจ้งนะแต่การไม่รู้ว่าเหตุอะไรเพราะว่าตำรวจก็ยังไม่ได้เรียกอะไรเลย
อ่า ก็คือเรื่องนี้ก็คือยังยังนิ่งไว้ก่อนยังไม่มีอะไรที่
อืม
เขายังไม่มีเรียกอะไรคงคงอีกนานนะคะเพราะ
จะขึ้น
อืม
ว่าตามหลักฐานเนี่ย มันแจ้งไม่ได้หรอกเพราะการไปแจ้งไว้ก่อนไงการไม่ได้ลักทรัพย์นึกออกไหม
อืม
คนลักทรัพย์อะไรจะบ้าเอางี้ไปหาไปหาตำรวจ
อ๋
อ
แล้วให้ตำรวจลง
อ
ืม
บันทึกไว้
อ๋อ
คือเจ้าหน้าที่รับ
ก็น่าจะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าฝั่ง
ทราบ
น่าจะเคลียร์
ก็เข้าใจผิดว่าเราเป็นคนลักทรัพย์แต่เราเอาเอกสารบัตรประชาชนไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่เราเอา ว่าเราไม่ได้
ใช่ใช่
เอาอะไรไปนะอ่าโอเค
ก็คืนนั้นไปเอาเสร็จกันก็ไปสอนอเลย
อ๋อไม่ได้มีตรงใจว่าจะยึดเก็บไว้ตามที่เขาโพสต์อ่าโอเค
อ่าพี่พี่กานต์ขออนุญาตถามตอนนี้น้องเสือกับ
get ครับพี่กาน
กับแฟนเขาเนาะน้องดีมหรืออะไรตอนนี้เขายังดีกันอยู่ไหมคะหรือว่า
การไม่รู้สถานะของพวกเขาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
อืม
เราจะคุยเฉพาะกับลูกเราเรื่องของเรากับลูกคือการไม่ให้ค่าคนอื่นอ่ะ
อืม
เออไม่ให้ค่าคนอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ก็คือคือคนเนี้ย
อ่าแล้วแล้วถ้าใน
ไม่
part ของที่เป็นคดีความกันยังมีอยู่ไหมครับกับ
มี
อ๋อ
แล้วเราจะมีการแบบว่าถ้าคุยกับน้องเสือแล้วมีการแบบว่าเออยกเลิกไปยุติไปอย่างนี้มันจะทำเป็นไปได้ไหมในอนาคตพี่กานต์
ไม่ไม่ถ้าเกิดเรื่องของคนอื่นก็เกี่ยวกับคนอื่นเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาใส่กับครอบครัว
อืม
กับน้องเสือน้องกวางหรือว่ากับเสกกับอะไรเงี้ย การการแก้ไขเฉพาะของครอบครัวการให้มีความสุข
อืม
ห้าคนพอ
อืม
แล้วปัญหาของการที่มีกับคนอื่น การก็ต้องไปเคลียร์ของการเอง การก็จะไม่เอาน้องเสือเข้ามาเป็นประเด็นหรือเสกเข้ามาเป็น ตัวละครให้มาเคลียร์หรืออะไรเงี้ยไม่เอา
อ่า ก็คือปล่อยให้เป็นตามกระบวนการกฎหมายไปเหมือนเดิม
อื
อืมและในส่วนของหนังสือที่ก่อนหน้านี้ที่ที่เงินหายไปตรงนี้พี่การได้คุยกับลูกไหมครับหรือว่ายังไง
ม
ไม่คุยเพราะว่าการ ก่อนหน้านี้การก็คิดไว้อยู่แล้วว่า เสกกันก็บ่นก็จะทำงานหาเงินไปทำไมเนี่ยลูกก็ไม่มี เดี๋ยวพอตายไปนะ ก็ให้แต่ลอนดอนถ้าลอนดอนนั่นอีกไม่ใช่ให้สาธารณะเหรอเนี่ย <laughs> การก็บอกอย่างนี้แล้วการก็เลยบอกว่าการไม่ถามถึงเรื่องเงินเลยเพราะว่าการไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินคืน
อืม
หรืออะไรทั้งสิ้นแต่การต้องการที่จะเจอลูก
อืม
อืม
พอการได้คุยกับลูกได้เจอกับลูกสมใจละ การก็ถอนฟ้องหมด
อืม
ที่การฟ้องสารพัดฟ้องเนี่ยคือต้องเจอสักอันเหรอวะ
อื
เนี่ยนึกออกปะ
มอ่าเข้าใจเข้าใจก็คือก็คือเรื่องเงินไม่สำคัญเท่ากับเรื่องได้ลูกคืนกลับมา
ใช่
อยาก
เออในวันนี้ก็สมใจ
ก็คือถ้าการการบอกพูดบ่อยนะกับเสกว่าเสกดูสิลูกไปอยู่อีกห้องนึง ถ้าการไม่ได้เจอลูกสักสักทีเนี่ยมันก็ไม่มีทางดีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วเธอก็รู้การหาเงินเนี่ย การไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะว่าการแก่ละการก็มีแต่ซื้อให้ลูกให้ลูกใช่ป่ะ แล้วคราวเนี้ย ถ้าเกิดพ่อแม่ลูกมาเจอกันเองเนี่ย มันก็ต้องใจอ่อนมองหน้ากันมองตากันมันก็ต้องใจอ่อนมันผูกพันกันนึกออกไหมความสัมพันธ์เนี้ย แต่ถ้าเกิดแบ่งห้องกันอย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่ดีกันหรอก
อืม
อืม
เออตอนนี้เรื่องราวมันจบลงยังไงคะพี่การคะ
อันนี้
กับเรื่องปัญหาเอาเฉพาะใน
เรียกว่า happy ending ไหม
ครอบครัวเราก่อน
เออ
เรียกว่า happy ending ยังตอนเนี้ยครับ
ตอนนี้เรียกว่า happy ending ละแต่ว่าในอนาคตเราก็ไม่คาดหวังอะไร
อ่า
พอแล้วมั้ง
พี่การ สะเทือนใจพี่การ
อ่ะเราไม่รู้ไงแต่สำหรับตัวพี่ตัวพี่ก็จะไม่เหวี่ยงละ
อุตส่าห์จะเขียนเลย
อ่า
อืมอ่ะแล้วพี่การณวันนี้พอลูกกลับมาสองคนเราวิธีการเลี้ยงลูกเราเป็นไงเพราะเมื่อก่อนหน้านี้เราค่อนข้างที่จะให้ลูกอยู่ในกรอบแล้วต้องทำตามที่แม่
ไม่ไม่การไม่ได้ให้ลูกอยู่ในกรอบนะ
อยากให้ทำอ่า
การเนี่ยเป็นคน ตามใจลูกหมดอยากทำอะไรก็ทำ
อืม
แต่ตอนเนี้ย การก็จะคือเขาอาจจะไม่ชอบที่การขี้เบี่ยง
อ่
อืม
อืม
แล้วการไปขี้เบี่ยงใส่คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เขาก็เห็นใช่ป่ะแต่มาเหวี่ยงใส่เขาไง
า
อ่า
ไอ้เรื่องของเรื่องไปเหวี่ยงใส่เขาคนนี้กับคนนี้พอไล่เลี่ยกันก็เลยไปสองคนเลย
อ๋อ
เออ
แสดงว่าเราก็รู้ที่ไปที่มาลูกถึงออก
แล้ว
อืม
เออ
จากบ้านอ่า
อะอย่างจะอย่างตอนที่ช่วงที่ผ่านมาระหว่างรอลูกเงี้ยได้มีเช็คตัวเองไหมพี่การว่าเฮ้ยเออเราเหวี่ยงน้อยลงไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย
ถามตัวเองอ่ะถามตัวเอง
เหวี่ยงน้อยลงกันไปดูโพสต์อยู่
เช็คโพสต์ตัวเองเลยที่โพสต์ไปเลย
อ๋อ
โพสต์โพสต์ดูเบาลงโพสต์ดูเบาลง
แสดงว่าแสดงว่าระหว่างที่ลูกไม่อยู่บ้านเราได้กลับมาถามตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมลูกถึงออกไปต้องมีการถามตัวเองอย่างนั้นไหมครับ
การไม่ได้ถามตัวเองแต่การก็คิดแต่ว่า คือที่การโพสต์ไปมันโพสต์จากอารมณ์จริงไม่ได้เสแสร้ง
อืม
อืม
แล้วก็คนมาทำการก่อนกันถึงได้โพสต์ไปแบบนั้น
อืม
อืม
ถ้าคนไม่ทำการก่อนก็ไม่ใช่คนบ้าไปด่าชาวบ้านนึกออกไหม
อ่า
แล้วแล้วก็แบบว่า ตอนหลังๆคราวเนี้ยไม่ได้ละต้องให้ลูกเห็นว่าใจเย็น
อ่า
เดี๋ยวเผื่อเผื่อมา
เออ
อ่าซึ่งไออาการที่
ส่อง
แล้วอะไร
เราใจเย็นขึ้นนี่มันเกี่ยวกับยาไหมพี่การที่เรากินด้วยไหม
อาจจะนะคะ
ค่ะ
อืม
ยารักษาซึมเศร้าเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้กินละหนึ่งเดือน
ใช่ ไม่ได้กินหนึ่งเดือน
แล้ว
เพราะ
อืม
แล้วมันไม่ต้อง
ว่า
follow หรอพี่พี่การว่าแบบติดตามเออ
อย่างที่ไปหาหมอมาล่าสุดหมอว่ายังไงบ้างกับอาการ
หมอเขาก็จ่ายแต่ยานอนหลับแล้วนะ
อ๋
อืมก็
ไม่จ่าย
อ
แสดงว่าดี
ยาซึม
แต่ยา
ขึ้น
เศร้า
ซึมเศร้าก็คืองดไปเลย
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งแล้ว
เพราะการมีแฮร์รอทไง
อ่
เออ
อืม
แต่จริงๆพี่การต้องต้องพบคุณหมออยู่เป็นประจำไหมฮะหมายถึงว่า
า
follow up
เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
มีคุณหมอประเมินไหมเรื่องเรื่องสภาวะอารมณ์เราหรืออะไรคุณหมอว่าไงบ้าง
อ่า
ล่าสุด แกก็ให้แต่ยานอนหลับ ไม่ได้บอกว่าเป็นยังไง
อืม
เพราะการ
มีถามคุณหมอว่าหนูดูเป็นคนขี้เหวี่ยงน้อยลงไหมหรืออะไรอย่างงี้มีไหมฮะ
ไม่กันรู้ตัวเอง
อ๋อ
จริงๆคุณหมอประเมินอาการไหมว่าเราอยู่ในระดับขั้นไหนขั้นในการที่แบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโทษทีนะครับเป็นไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณหมอแจ้งไหมครับพี่การ
ที่แบบดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่ แต่ว่า ก่อนหน้านี้เป็นซึมเศร้า แต่ไม่ได้เป็นถึงไบโพล่า
เออ
ไบโพล่านะพี่เสกเขาเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
<laughs> เอาเอาไม่ตั้งได้
เออ แล้วมีถามมีถามพี่เสกไหมพี่การว่าเป็นไงการแบบเช็ค feedback พอเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ
การดูแบบว่า soft ลงไหมดูเหวี่ยงน้อยลงไหมอะไรเงี้ยพี่เสกเขามี
เออ
comment เรื่องนี้ไหมฮะ
การรู้ตัวเอง
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าการเนี่ย
คือ
วันวันตอนเนี้ยนั่งปลูกต้นไม้
อ่า
ร้อยกำไลหิน
อ่า
อื
แล้วก็แบบว่าเล่นกับหมา
ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยไม่ค่อยติดโซเชียล
เป็นกิจกรรมที่เราไม่เคยทำหมดเลยนะที่พูดมาเมื่อกี้
เออ
เออ
ไม่เคยทำเลยตั้งแต่เกิดมา
อ่า
<laughs> แล้วก็มาทำเยอะมาก
คือเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยใช่ไหมพี่สำหรับ
อ่า
ก็คือกลายเป็นมาร้อยนี่สนุกดี
รอบนี้อะไร
อืม
ต้นไม้กันไปซื้อทั่วที่เลยมาปลูกเอง
อันนี้คือเป็นเป็นแฮชแท็กว่า
อืม
new new การ เป็นพี่การคนใหม่ละ
ไม่มันมันสนุกเอง
โอเค
อืม
แล้วก็เลยไม่ได้เล่นโซเชียลไง
อ่า
เห็นว่าหลังๆไม่ค่อยโพสต์
เออ
เพราะว่ามันไปปลูกแต่ต้นไม้กับร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่าปัญหาปัญหาของเราคือตอนนั้นเมื่อก่อนเราคือเราติดโซเชียลเกินไปมีอะไรก็โพสต์หมดทุกอย่างอย่างนี้ใช่ไหมพี่การ
เออ โจทย์เยอะ โจทย์เยอะ
อ่า
อ่ะพี่การแล้วอย่างเรื่องเงินสี่แสนตอนนี้จับได้ยังคะเห็นบอกว่าจะ
อ่า
เขาใกล้จะจับได้แล้วนะคะ
บอก
อืม เพราะว่ารู้อะไรหมดแล้วก็กำลังตามจับ ก็น่าจะเร็วๆเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
เป็นคนใกล้ตัวไหมคะ
คนใกล้ตัวน่าจะมีส่วนกับกระบวนการเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืมแล้ว
ตามจับ
แล้วปลายทางเป็นใครคะพอพอจะรู้ยังคะว่า
รู้หมดแล้วค่ะ
อ่า
ว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คาดว่า
แต่พูดไม่ได้ ตำรวจบอกอย่าพูด เพราะว่า เดี๋ยว
เสียรูปคดี
จับไม่ได้
อ๋อ
แต่พี่การก็หวังหวังใช่ไหมคะ
<laughs> นี่เราพูดไปเยอะแล้วนะ
โอเคแต่ว่าก็คือน่าจะได้จับได้เร็วๆนี้เนาะ
อืม
สี่แสน
หมอ เอ้ย ตำรวจว่า อย่าให้ข่าว เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมัน
กลัวคลาดเคลื่อน
ตามยาก
กระทบ
เออ เดี๋ยวจะตาม
คดีเออ
เออ เพราะว่าเขา เขารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวไหวตัว
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
เออ
การก็เลยไม่รู้พูดไปอย่างเงี้ยมันจะไหวตัวหรือเปล่า
อ่ะพี่การแล้วสุดท้ายถ้าลูกๆจะแบบมีแฟนหรือมีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่การโอเคไหมตอนนี้เป็นคุณแม่ที่ใจกว้างไหม
เขาโตแล้วนะเขาก็สามารถมีแฟนมีความรักได้อืม
อืม
แต่แค่อย่าทิ้งพ่อแม่กับน้องก็พอ
อ่า
เออก็คือถ้าลูกรักใครเราก็รักด้วย
อืม ใช่เพราะการเนี่ยรักเพื่อนของลูกรักแฟนของลูกทุกคนนะการ take care ดูแลด้วยตัวเองตลอด
เออ อืม อ่า
อืม
แล้วอย่างนี้เราจะช่วยสแกนด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ให้เขาหาของเขาเอง
อื
อื
อืม
ม
ม
ถ้าเกิดเสือ return นี่พี่การรับไหวไหมคะ
ถ้าเกิดเขารู้จักปรับ หมายถึงว่าปรับ การกระทำหรือว่าปรับ ความคิดของตัวเขาเองอะ แล้วมาขอโทษเราอะเราก็รับได้
อ๋อหมายถึงหมายถึงดีมอ่ะนะครับ
อืม
อุ๊ยพี่การพี่การดูเหมือนปล่อยวางแล้วให้อภัยหมดทุกอย่างรอบด้านแล้วนะ
กลายเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
เออ
อืม
คือ
นี่การด่าด่าไปนะสองวันกันก็ลืมละ
อ่า
ดูด่าใครไปยังจำไม่ได้
เออ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้าถ้าดีมเดินเข้ามาแล้วขอโทษขอขมาพี่การคือพร้อมจะยกโทษทุก
เออ
ใช่แล้วเขาก็ต้องปรับตัว
คดีเลย
อ๋อ
ว่าเขาจริงใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แล้ววันนี้มัน happy ending หมดความสุขของพี่การนะวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ
มา
การได้อยู่กันห้าคนพ่อแม่ลูก
อ่า
อื ม
อืม
แล้วหลังจากนี้น่าจะไม่มีไม่มีหน้าหนึ่งเนาะพี่การเนาะ
แล้วให้ออก
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
แต่แต่พี่การเคยคุยกับเสือไหมคะว่าเออถ้าเกิดดีมแบบมาขอโทษแล้วแบบจะให้อภัยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่กับการเอาเฉพาะห้าคนก่อนการยังไม่เอาคน
เอาทีละอย่าง
เอาคนนอก
นอกใช่เอา
เอาทีละอย่าง
เอาคนในบ้านก่อน
เอานี่เพิ่งเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกวันที่ยี่สิบเอ็ด
เออ
ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยเอาทีละ
อืม
step
แล้วศาลนัดรอบหน้าเห็นพี่การบอกมิถุนายนนี่คือยังมีนัดอยู่ใช่ไหมหรือว่ายกเลิกเลย
ก็คือวันนั้นน่ะศาลลงบัลลังก์ไปแล้วเคลียร์กันไม่ได้ศาลเลยนัดรอบหน้ายี่สิบแปดมิถุนา
แต่พอเคลียร์กันได้เสร็จแล้วค่อยไปถอนฟ้อง
คือว่าวันนั้นศาลเลิกไปแล้วใช่ไหมหมดเวลา
เออ
แล้วการดันไปกอดกวางหลังจากนั้น
อ่า
แล้วก็ไปเคลียร์ตอนหลังจากศาลกลับ
แล้วก็เลย ก็เลยดีกันเพราะอยู่กับพ่อแม่ลูกไง
อ่า
แล้วต้องไปตามนัดอีกไหมฮะหรือว่าไม่ต้องไปแล้วถ้าถอน
ก็ต้องไป
ก็ต้องไป
ก็ต้องไปถอนคดีนั้นไง
วันนั้นเลยใช่ไหมยี่สิบเท่าไหร่นะพี่การ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมิถุนา
ยี่สิบแปด
อืม
ก็ต้องไปถอนคดีที่อยู่ค้างอยู่กับศาลวันนั้นไง
เจอกัน
ค่ะ
อย่างนี้คือตอนนี้คือเสือก็เดินสายกับคุณพ่อปกติเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ใช่ฝากด้วยนะคะ
อ๋อ
ขายงานอีกแล้ว
โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ซึ่งพี่การเจอลูกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด